ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ สตาร์ทเครื่อง เข็มน้ำมันเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้นะครับ ห้าโวลต์นะครับมีไฟโอเคนะครับได้แล้วนะครับตำแหน่งนี้ ศูนย์โวลต์ครับ แล้วก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดสาม ครับซ้ำของ ซี พี ยู มาแล้วครับ ศูนย์ เอามาดูกันนะครับหลังการซ่อมครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไอ้เข็มมาแล้วนะครับ ดูกันนะครับนี่ซ่อมเรือนไมล์ Chevrolet Aveo เข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้นะครับแสงเข้าหนึ่งหนึ่ง ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ สตาร์ทเครื่อง เข็มน้ำมันเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้นะครับ สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงสำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Chevrolet Aveo นะครับของคุณพี่ช่างโชนนะครับด้วยอาการเข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้นะครับแต่ใช้งานไม่ได้ประมาณไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับแล้วเมื่อผมต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายประมาณไหนนะครับไปทำกันครับ อ่ะมาดูกันนะครับผมเปิดสวิตช์เลยต่อขาจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับเข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนนะครับที่ใช้งานไม่ได้นะครับอย่างอื่นใช้ได้ปกตินะครับเลขสะสม ODO อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ทริป A เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรครับทริป B สี่พันหกร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับผมมาดูกันนะครับคุณพี่ชน ผมได้ต่อขาจ่ายไฟแล้วนะครับจะวัดไฟกัน เปิดสวิตช์วัดไฟนะครับตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ วัดตำแหน่งขาเข้า ยัดนะครับจับกราวก่อน มิเตอร์จับกราวก่อน โอเคครับวัดไฟขาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า โวลต์นะครับออกมาห้าโวลต์ครับวัดไฟเกตนะครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับแล้วก็ศูนย์โวลต์ ห้าโวลต์นะครับมีไฟโอเคนะครับได้แล้วนะครับตำแหน่งนี้ ศูนย์โวลต์ครับ แล้วก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดสาม ครับซ้ำของ ซี พี ยู มาแล้วครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกห้า ห้าโวลต์หายนะครับตำแหน่งนี้ ศูนย์โวลต์ครับ แล้วก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้อ่าศูนย์โวลต์ครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม โวลต์ ห้าโวลต์ high เหมือนกันนะครับ อ่ะตำแหน่งนี้นะครับ ศูนย์โวลต์ครับ และก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้นะครับ สี่จุดแปด โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม โวลต์ โอเคนะครับ ไฟวิ่งมาครบ เดี๋ยว ผมจะไล่ชุดนี้นะครับ กลับมา I C regulate นะครับผมไปทำกัน มาดูกันนะครับ ผมจัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่ละเปิดสวิตช์กันเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับ วัดไฟตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า โวลต์ครับ แล้วก็ออกมา ห้า โวลต์ครับ วัดไฟ gate เลย gate นี้นะครับ ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ ศูนย์ โวลต์ ตำแหน่งนี้ สี่จุดแปด โวลต์นะครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โอเคนะครับ ห้า โวลต์มา ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ ศูนย์ โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด โวลต์ และก็ สี่จุดแปด โวลต์ โอเคนะครับ อ่า ตำแหน่งนี้ ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ ศูนย์ โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่ โวลต์ และก็ สี่จุดแปด โวลต์ โอเคนะครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ ศูนย์ โวลต์ ตำแหน่งนี้ สี่จุดแปด โวลต์ครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่ โวลต์ ไฟมาครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันครับผม มาดูกันนะครับ คุณพี่โซน คุณพี่ช่างโซน ผมต่อขาจ่ายไฟเข้าแล้วประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมดันเข็มขึ้นไปนะครับ เปิดสวิตช์กันเลย เข็มจะต้องกลับมาที่ผม adjust ไว้นะครับ อ่าเลขสะสมยังอยู่คงเดิมนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ทริป A ก็ยังอยู่คงเดิมนะครับ เจ็ดร้อย อ่า เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรครับ ทริป B สี่พันหกร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ในรถกัน มาดูกันนะครับ หลังการซ่อมครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไอ้เข็มมาแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่อง โอเคนะครับ เลขสะสมยังอยู่คงเดิมครับทริป A ยังอยู่คงเดิม ทุกอย่างคงเดิมครับ ใช้งานได้ปกติครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ช่างโซนนะครับที่ไว้วางใจนำรถมาให้เราดูแลกันดูแลเรือนไมล์นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ร้านผมมีสองสาขานะครับ สาขาหนึ่งอยู่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาสองอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ